เมื่อฮาโรยรับบานมาชิงเปรตในรอบสิบปีเช้านี้เนี่ยผมอยู่ที่สตูลครับตื่นมาแต่หัวเช้าๆกันเลยเริ่มตั้งแต่มากาดของไปวัดพร้อมกันทั้งบ้านครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นประเพณีสำคัญของคนใต้นั่นก็คือวันส่งตายายนั่นเองก็คือว่าตามคติความเชื่อนะครับเขาเชื่อว่าวิญญาณตายายหรือว่าญาติที่ล่วงลับไปแล้วของพวกเราเนี่ยนะครับเขาจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบนั่นก็คือวันหลับตายายนะครับแล้วก็จะกลับลงสู่นรกดังเดิมในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบหรือว่าวันส่งตายายนั่นก็คือวันนี้นั่นเองครับของที่เรานำมาวัดนะครับนอกจากจะมีชันแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเนี่ยก็ยังมีการจัดมับด้วยนะครับมับคืออะไรใช่ไหมครับมับเนี่ยก็แปลว่าสำรับนั่นเองครับเราจะจัดสำรับพวกอาหารแล้วก็สิ่งของที่เราเนี่ยจะอุทิศส่วนกุศลแม่บรรพบุรุษก็จะมีพวกขนมเดือนสิบนะครับแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันผักผลไม้แล้วก็พวกอาหารแห้งหรือวัตถุดิบประกอบอาหารต่างๆเพื่อเป็นเสบียงให้ตายายนะครับเขานำล็อบไปในภพภูมิของเขาต้องบอกว่าสำหรับคนตายหลายๆบ้านเนี่ยนะครับงานเดือนสิบเนี่ยถือว่าเป็นงานประเพณีสำคัญที่ลูกหลานเนี่ยครับจะต้องกลับมาบ้านมาทำบุญนะครับแต่ก็จะมีบางบ้านนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยที่จะมีวันทำบุญในตายายแบบใหญ่ๆเลยนะอยู่ในช่วงสงกรานต์ครับแต่อย่างงานเดือนสิบปีนี้นะครับใครจะกลับหรือไม่กลับเนี่ยก็ได้แต่ว่าถ้ากลับมานะครับก็จะเหมือนวันนี้ครับคือได้เห็นบรรยากาศความอบอุ่นที่ว่าลูกหลานเนี่ยได้ลบมาหาตายายนะครับทางตายายยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายายที่ล่วงลับไปแล้วด้วยครับที่สำคัญเลยคือเราจะได้เห็นไฮไลท์สำคัญของงานเดือนสิบนั่นก็คือนี่ครับการชิงเปรตหรือว่าชิงของเซ่นไหว้ที่ว่าตั้งอยู่บนลานเปรตหรือว่าล่าเปรตเองครับคนภาคอื่นเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้นะเขาก็อาจจะงงๆว่าอะไรใส่คนตายไปแย่งอาหารกันมานี่คือเราต้องอธิบายให้เขาฟังนะครับว่านี่เนี่ยคือประเพณีของเราที่ว่ามีมาอย่างยาวนานที่โม่เล่าเนี่ยครับเชื่อกันว่าถ้าได้ลุ่มแย่งขนมที่ตั้งเปรตหรือว่าได้กินของเหลือจากของเซ่นไหว้ปนี้นะครับจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแล้วก็ครอบครัวเราอ้อแล้วก็ยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งด้วยครับที่เขาเชื่อว่าผู้ล่วงลับบางคนเนี่ยสมัยมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับเขาก่อกรรมทำเข็ญไว้มากพอเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่าบาปนะจนไม่สามารถเข้ามาในวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้ลูกๆหลานๆบางคนเนี่ยเขาก็เลยเนี่ยครับเอาของเซ่นไหว้หรือว่าของตั้งเปรตเนี่ยไปตั้งไว้นอกวัดมานี่ตายายหรือว่าเปรตจำพวกนั้นเนี่ยเขาจะได้กินได้ครับใครที่ว่าอยากเห็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์แบบนี้ของคนใต้นะครับแนะนำเลยว่าให้มาเที่ยวปักใต้กันในช่วงสารทเดือนสิบคุณจะได้เห็นบรรยากาศของความเป็นปักใต้หรือคนใต้กันแท้ๆเลยครับ